One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นสีพล สีพล สะอาด อร่อย กลมกล่อม สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พุงซวดอยู่กันที่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดใหญ่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ พาคุณผู้ชมมาทำบุญกันในวันนี้นะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุด ในประเทศไทย ซึ่งมีอายุกว่า 663 ปี ชาวเมืองพิษณุโลก นิยมเรียกกันว่า หลวงพ่อใหญ่ ในวันนี้พอพวกเรามาถึงก็น่าเสียดายครับ เพราะว่าทางวัดได้ปิดให้บริการในการเข้าไปสักการะพระพุทธชินราชองค์จริงในวิหาร ทำให้พวกเราได้แต่สักการะพระพุทธชินราชองค์จำลอง ที่ประดิษฐานอยู่ด้านนอกพระวิหารครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ถือว่าได้บุญเช่นเดียวกันครับผม สามเวิร์กพอยต์ ได้ใบแดงด้วย ไม่เป็นทหารเกณฑ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลังจากที่เราได้รับพรกันเต็มที่แล้ว เราก็มาปล่อยปลาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราที่บริเวณริมแม่น้ำน่าน บริเวณหน้าวัดนี้เองครับ
ตอนนี้ก็ <laughs> ฝนกำลังจะมาแล้วครับมืดตึ๊บ เราต้องรีบปล่อย นะเดี๋ยวหักบอ อุ๊ยอุ๊ย
ชีวิตของท่าน
และขอให้ข้าพเจ้า
ให้ปลอดภัยให้มีความสุขต่อไปและ ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ให้ข้าพเจ้าได้พบเจอแต่สิ่งดีๆทำมาค้าขึ้นค้าขายร่ำรวยค้าขายร่ำรวยมีชีวิต ไปหมดแล้ว
พญานาคเหรอ อุ้ยทำไมเขาว่ายน้ำตื้นจัง อีกตัวนึงไม่ไปเหรอ ไปบนบก
เขาบอกว่าคนไหนที่ไม่กินอะไรเขาก็จะอะไรนะคนที่ปล่อยอะไรเขาก็จะไม่กินอันนั้น แต่ว่าเจ๊ เขียวกินทุกอันที่ปล่อย มันเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชม เออบางคนก็ไม่กินในสิ่งที่เราปล่อย ไปแล้วจ้าหอยขมจ้า ทางด้านเจ๊เจี๊ยบก็จะบ่นเหมือนคนแก่หน่อยนะคะจะพูด พี่พี่เนียนพี่พี่ไทยอยู่นะ แต่ป้าหมอนะคะเพราะว่าเมื่อวานเรา
ต่อไปคือปล่อยเจ๊เจี๊ยบนะคะ
ปล่อยเจ๊เจี๊ยบลงน้ำไม่ได้เจ๊เจี๊ยบต้องปล่อยเข้าป่า เรามาดูรถบรรทุกขึ้นเขาด้วยครับ น้ำลึกมากน้ำแห้งมาก นั่นไง
วันนี้เรามาพักใจพักใจ
โอ้ดูเหงื่อดิ
แล้วยิ่งอากาศอย่างนี้ด้วย
แล้วอยู่กันที่วัดอะไรนะชื่อวัดพระพุทธชินราช
วัดพระ นราช วัดอะไรนะ รัตนมหาธาตุอะไร
วัดใหญ่
วัดใหญ่เรียกกันสั้นๆ
จังหวัดพิษณุโลก
วัดใหญ่
วันนี้อิ่มบุญนะคะเจ๊เจี๊ยบ
ทำบุญอิ่มบุญค่ะวันนี้ได้ทำตามใจที่อยากจะทำแล้ว
ถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทาน
น้ำมนต์
น้ำมนต์เราต้องไปอาบ
บูชาน้ำมนต์
บูชาน้ำมนต์ แล้วก็ปล่อยปลาเรียบร้อยแล้ว
สัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยในดูแขน
สัพพโรคสัพพภัยเสนียดจันไร
นี่ <laughs> เคาะ
เคาะค่ะ
เคาะดังก๊อก
<laughs> เราวันนี้เราก็มาทำบุญสะเดาะเคราะห์อะค่ะ
สะเดาะเคราะห์เอ้ยสะเดาะเคราะห์
ค่ะ สะเดาะเคราะห์
เราจะเล่นสนุกสนานอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่า
วันนี้อยู่ในวัด
เราอยู่ในวัด
ค่ะ ต้องสำรวมสักหน่อยค่ะ
ช่วงนี้ก็ช่วงสถานการณ์โควิดนะฮะก็จะดูเงียบๆนิดนึงแต่เราก็ป้องกันกันเต็มที่
ไปได้ ใช่ค่ะ
มาตรการของทางวัดเองทางเราด้วย
เราก็ใส่ทั้งแมส
ล้างมือตลอดเวลา
ฉีดทั้งแอลกอฮอล์ ล้างจนเปื่อยหมดแล้วค่ะ <laughs> เอาจนมือลอกอะค่ะ
ถูกต้องนะครับวันนี้รอเจ๊เหมียวเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราอยู่ในห้องน้ำวัดนะครับ
ค่ะ คนอ้วนนะคะหูยุ้มไม่ค่อยดี
ดูสิ เหงื่อดูสิร้อนมาก
เดี๋ยวเราจะพาไปดูลองไปแผงรางวัลที่หนึ่งกันนะคะ
ที่ไหนเหรอ
<laughs> เนี่ยค่ะ
เงียบจัง
<laughs> ยาวเลยค่ะแผงรางวัลที่หนึ่งมันจะยาวไปนู่นเลยค่ะ
ไหน แค่นี้กัน
เจ๊เหมียวบอกว่าอยากได้96อะเจ๊เจี๊ยบเอาก่อนแล้วอะค่ะ <laughs>
9669 หรือว่าเมื่อคืนเขา6996กันมาก่อนฮะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้69นี่คะ <laughs> เฮ้ย
ใครออกจากกลุ่มโดนนินทาทันทีครับ
มันเป็น นิยามของพวกเราอยู่แล้วค่ะ
มันมาแล้วคุณผู้ชม
รักกันรักกันค่ะ
เจ๊เหมียวทำบุญแล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีมาก
ดีมากเลยเหรอ
ใช่ ถ้าไม่มีโควิดจะดีกว่านี้
อ้าวพี่เจี๊ยบหาย ให้ดูบรรยากาศนะฮะโอ้โหดูท้องฟ้าตรงนี้สิคุณผู้ชม ตอนนี้ฝนกำลังจะตกช่วงนี้พายุเข้านะครับที่จังหวัดพิษณุโลก
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
นี่ สวยมาก เป็นพระอารามหลวงอีกที่หนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยงาม องค์หนึ่งของประเทศไทยนั่นคือพระพุทธชินราชนะครับท่านจากกันดี แต่วันนี้เรา มาทำบุญ เฉยๆเลยไม่ได้ถ่ายรายละเอียดอะไรให้ท่านได้ชมกันมากนักนะครับ ก็สไตล์
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า มารุ้นกันว่าพุงซวดจะพาทุกท่านไปกินอะไร ไปเที่ยวที่ไหน มีกิจกรรมอะไรให้พวกท่านได้ลองชมกัน ติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องพุงซวด Channel ด้วยนะครับ